วัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้ล่ะพากินพาพี่น้องมากินกุ้งสดจ้า1 กิโลนะพี่น้องจ้าไซส์ขนาดพอดีคำนะบ่น้อยบ่ใหญ่เกินไปผักเครื่องเคียงเฮาก็มีแตงกวาแล้วก็มีสะระแหน่อยู่ระเบียงห้องนะพี่น้องจ้านี่น้ำจิ้มรสเด็ดสีแดง จัดจ้านแซ่บคักขนาดพี่น้องจ้าแต่ว่าก่อนที่เฮาจะไปแซ่บจัดจ้านกันอีหล่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆจาก B7 กาแฟเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของความดันเบาหวานนะพี่น้องจ๋าลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลผู้ใดที่ต้องการควบคุมน้ำหนักอีหลาแนะนำด้วยจ้ะ1กล่องมี10ซองราคา250 บาทส่งฟรีทั่วประเทศปลายทางก็ฟรีนะพี่น้องจ๋ามีโปรโมชั่นมากมายหลากหลายผู้ใดสนใจอีหลาตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้า มาจ้ามา
เรื่องกินไว้ใจอิหล่าได้เด้อจ้า
คำละโตไปก่อนเนาะสะระแหน่ปลูกไว้อยู่ระเบียงห้องจ้ะกำลังงามเอาสิให้พี่น้องได้เห็นน้ำจิ้มไปนำกันจ้ะน้ำลายแตกดีๆจ้ะงามคัก รสชาติเผ็ดจัดจ้านมาก กะหล่ำสดจ้ะ สองตัวไปเลย โอ้ ลมหูออกเลย ลมออกหู ใส่น้อยจั่งซี้ก็หวานจ้ะ กินง่ายดี แซ่บ ของมักเลยจ้ะ กินจั่งใดก็กินบ่เบื่อนะพี่น้องนะ อิหล่าเป็นคนมักกินกุ้งสดแล้วก็กุ้งเผาก็มักเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นเมนูกุ้งอ่ะ อิหล่าสู้ตายพี่น้องจ้ะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกการรับชมแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง แม้ว่าจะทั้งลูกค้าแล้วก็คนที่ชมคลิปให้นะพี่น้องจ๋าขอบคุณมากๆเลย กาแฟ B7 ก็ขายดิบขายดีพี่น้อง พี่น้องสั่งไปแล้วพี่น้องกะได้ผลตอบรับตามที่พี่น้องต้องการ น้ำหนักก็ช่วยด้วยเรื่องสุขภาพความดันเบาหวาน กุ้งหวาน หวานอ่ะ มันสด เผ็ดมาก อืม อืม แซ่บจ้ะ ถูกใจมาก คือเนื้อกุ้งอ่ะพี่น้อง ถ้ามันเป็นกุ้งที่มันสดนะ เนื้อกุ้งมันจะกรอบ มันจะใสแล้ว มันจะมีความหวาน หวานที่ไม่ใช่เหมือนหวานแบบน้ำตาลนะพี่น้อง หวานสดชื่นอ่ะ หวานอาหารสดใหม่นะพี่น้องจ๋า กุ้งต้องสดใหม่นะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดดีๆ ตัดความคาวออกไปให้ได้แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะพี่น้อง พี่น้องต้องเฮ็ดรสจัด ถ้ารสไม่จัดมันก็จะมีความคาวของการคำว่าดิบนะพี่น้องนะ รสชาตินะน้ำจิ้มซีฟู้ดมันต้องเข้มข้นแล้วก็มีกลิ่นหอมของกระเทียมของรากผักชีนะพี่น้อง หอมแดงนิดนึง ตะไคร้อ่อนนิดหน่อยนะพี่น้องจ๋า เวลากินมันก็จะสร้างอรรถรสให้เฮากินแล้วมันแซ่บไปนำกันนะ มันเข้ากลมกลืนกันไปนะพี่น้องจ๋า สำหรับผู้ใดที่สนใจแล้วก็สอบถามเข้ามาว่ากินเยอะขนาดนี้ กินทุกวันเป็นหยังคือบ่อ้วนขึ้นไปหนานะพี่น้องจ๋า แนะนำเลยนะคะ ดื่มกาแฟ B7 ประจำทุกวันวันละ 1-2 ซอง อิหล่านี่ดื่ม 4 ซองนะพี่น้อง เช้า 2 แล้วก็ก่อนอาหารเย็น 2 นะพี่น้องจ๋า ในเรื่องของความดันเบาหวาน หลับสบาย ปวดหัวเข่าจั่งซี้พี่น้อง ข้อเข่าจั่งซี้นะจ๊ะ แล้วก็เร่งระบบการเผาผลาญนะ ทำให้เราอิ่มนานอิ่มไว ลดน้ำตาลในเลือด ลดไขมันในเลือดนะพี่น้องจ๋า นี่แหละ แนะนำเด้อ 1 กล่องมี 10 ซอง 250 บาท ส่งฟรี แล้วก็ปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ มีโปรโมชั่นลดราคา แล้วก็โปรโมชั่นของแถมมากมาย ถ้าผู้ใดสนใจ อยากจะลองฉีกชงดื่มแบบอิหล่าพากินรักษาสุขภาพ แล้วก็ควบคุมน้ำหนักไปด้วยกันนะพี่น้องจ๋า ทักแชทลิงก์ใต้คลิปนะพี่น้องจ๋า อิหล่ากะไปแล้วเด้อ สวัสดีจ้า